สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ครูชื่อครูมาณีศรีชัยอินทร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป หก นะคะก็จะจำครูได้เพราะว่าเราเคยเรียนด้วยกันในชั้นป สี่ มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าใช้โปรแกรม Google Classroom นะคะ โปรแกรม Google Classroom เนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับในการส่งงานรับส่งงานนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการสอบนะคะผ่าน Google Classroom ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการใช้ Google Classroom ว่าใช้ยังไงนะคะเอามาดูเลยค่ะ สำหรับโปรแกรม Google Classroom นะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ครูดูแล้วว่าหลายคนนะคะได้เข้ามาร่วมอยู่ในห้องเรียนของเราแล้วนะคะ อย่างเช่นป หกทับหนึ่ง หกทับสอง หกทับสาม หกทับสี่นะคะ ชั้นป หก ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เก้า ห้องนะคะ สำหรับขั้นตอนในการเข้าไปใช้นะคะ ถ้าเราเข้ามาที่ อีเมลของเราแล้วนะคะ ให้เราไปที่ปุ่มเก้าปุ่มนะคะ Google App ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วคลิกเลือกคำว่า Classroom นะคะ คลิกเลือกคำว่า Classroom นะคะ ถ้าเป็นการเข้าใช้งานครั้งแรก นักเรียนจะยังไม่มีห้องเรียนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าร่วมชั้นเรียนก่อนนะคะ วิธีการเข้าร่วมชั้นเรียนก็คือให้ไปกดที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็จะมีนะคะอยู่สองเมนูนี้ให้มาเลือกก็คือเข้าร่วมชั้นเรียนกับสร้างชั้นเรียนนะคะ ให้นักเรียนกดที่คำว่าเข้าร่วมชั้นเรียน นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะขึ้นมาบอกว่าขอรหัสชั้นเรียนจากครูนะคะ ซึ่งรหัสชั้นเรียนเนี่ยนะคะครูได้ส่งไปให้กับครูประจำชั้นเพื่อส่งต่อให้กับผู้ปกครองในไลน์กลุ่มของห้องเรียนแล้วนะคะ ให้เราเอารหัสตรงนั้นนะคะ มากรอกลงไปนะคะ แล้วจากนั้นกดไปที่คำว่าเข้าร่วม นะคะ ครูนะคะะตอนนี้นะคะ ครูนะคะ ได้เข้าร่วมชั้นเรียนในชั้นเรียนป หกทับหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้งานของชั้นเรียนพอเราคลิกเข้ามาดูงานของชั้นเรียนเนี่ยนะคะ จะยังไม่มีงานของชั้นเรียนนะคะ ยังไม่มีงานของชั้นเรียน เพราะว่าครูยังไม่ได้มอบหมายงานชิ้นไหนให้กับนักเรียนเลยนะคะอ่าทีนี้ถ้านักเรียนทำงานนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ครูได้สร้าง งานให้กับนักเรียนหนึ่งอย่าง เช่น ให้นักเรียน ส่ง อีเมล นะคะ ทีนี้นะคะเราก็มากดคลิกดูงานของนักเรียนนะคะตอนนี้งานที่ครูสร้างขึ้นนะคะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะใบงานที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนคลิกเข้าไปดูที่คำว่าใบงานที่หนึ่งนะคะแล้วเรียกคลิกเลือกคำว่าดูรายละเอียดนะคะ ทีนี้คลิกถัดไปนะคะ งานของนักเรียนตรงนี้นะคะ นะตรงนี้จะมีคำว่าเพิ่มหรือสร้างคำว่าเพิ่มหรือสร้างตรงนี้ก็คือ นักเรียนจะต้องนะคะมีงานที่เราจะเอาไว้ใช้สำหรับแนบไฟล์ส่งงานมาให้ครูนะคะถ้าครูส่งสั่งงานให้นักเรียนทำแล้วเนี่ยนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะวิธีการแนบไฟล์ส่งให้มาคลิกที่คำว่าเพิ่มหรือสร้างนะคะแล้วเลือกคำว่าไฟล์ เพื่อไปค้นหางานของเรานะคะว่าเราเก็บงานไว้ที่ไหนนะคะถ้าเราเก็บงานไว้ในคอมพิวเตอร์ของนักเรียนก็คลิกเข้ามาที่คำว่าเลือกไฟล์จากอุปกรณ์นะคะแล้วก็คลิกเลือกไดร์งานของนักเรียนว่าเราเอาไปเก็บไว้ตรงไหนนะคะ แล้วก็กดอัปโหลดนะคะ รอสักครู่เมื่อเรากดอัปโหลดแล้วนะคะสถานะตรงนี้ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะคะ รอสักครู่จากนั้นนะคะมันถามว่าส่งงานเมื่อพร้อมส่งไฟล์ทั้งหมดของงานแล้วอย่าลืมส่งงานนี้ด้วยนะคะกดรับทราบ นะขั้นตอนการส่งงานยังไม่เสร็จนะคะวิธีการส่งงานก็คือเราจะต้องกดที่คำว่าส่ง นะคะแล้วก็กดส่งตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการขั้นตอนส่งงานแนบไฟล์ที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะในกรณีอีกหนึ่งกรณีก็คือนะคะสมมติว่าการสร้างงานตรงนี้ครูเป็นงานแบบคำถามนะคะเป็นแบบคำถาม ให้บอกชื่อนามสกุลของนักเรียนนะคะ ครูสร้างงานคำถามมาให้แล้วนะคะ ทีนี้ในสถานะของนักเรียนเนี่ยเมื่องานเข้ามาแล้วมันก็จะมีบอกตรงนี้เร็วๆนี้มีงานอะไรบ้างนะคะหรือถ้ามันยังไม่ขึ้นมากดเข้าไปที่คำว่างานของชั้นเรียนนะคะแล้วก็ ตอนนี้มีงานขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นเห็นไหมสังเกตดูว่ามันจะเป็นสีฟ้าอันนี้คือสถานะของงานที่เราได้รับมาใหม่นะคะกดคลิกคำว่านะตรงนี้นะคะงานตรงนี้กดคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ หลังจากนั้นไปที่คำว่าดูคำถามนะคะ ดูคำถาม คำถามของครูก็คือถามว่านี่เห็นไหมคะให้บอกชื่อนามสกุลของนักเรียนวิธีการทำงานในลักษณะของการคำถามแบบนี้ทำยังไงให้กดพิมพ์คำตอบตรงนี้นะคะ ชื่อ เด็กชาย เด็กชายอะไรก็ว่าไปนะคะเด็กชายสิทธิกิจอย่างเงี้ยนะคะ เด็กชายสิทธิกิจนามสกุลประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำยังไงต่อก็คือเราต้องไปกดส่งก่อนนะคะงานถึงจะเรียบร้อยนะคะเราก็กดส่ง นะจากนั้นกดส่งอีกหนึ่งครั้ง นะคะอันนี้คือการส่งงานในรูปแบบของคำถามที่ถูกต้อง นะคะ แล้วเราสามารถจะทำอะไรได้บ้างอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะในชั้นเรียนของเราตรงนี้ลูกเราสาสามารถที่จะมาดูคลิกเข้าไปดูดูงานของคุณงานของเราเนี่ยสถานะตรงนี้จะบอกว่าเราส่งงานหรือยังนะคะหรือยังไม่ได้ส่งงานใครที่ส่งแล้วก็จะมีคำว่าส่งแล้วส่งแล้วขึ้นมาให้ใครที่ครูได้รับงานแล้วครูตรวจงานเรียบร้อยแล้วนะคะครูก็จะ ส่งคะแนนกลับคืนไปให้กับนักเรียนคะแนนก็จะมาขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้ นะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการขั้นตอนในการส่งงาน นะสำหรับครูในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะเราก็จะเรียนแล้วก็รับส่งงานกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นงานแต่ละครั้งแต่ละสัปดาห์นะคะก็ขอให้นักเรียนเนี่ย เช็คดูงานด้วยว่าสัปดาห์นี้ครูสั่งให้ทำงานอะไรแล้วก็หมดเขตส่งเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเราดูและทำงานเสร็จตามเวลาครูก็ จะเอางานตรงนั้นมาตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะอันนี้ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะว่าวิธีการเข้าไปนะคะตรวจดูว่าลูกของเราเนี่ยส่งงานแล้วหรือยังนะคะวิธีการเข้าไปก็คือ สามารถดูได้จากโทรศัพท์มือถือนะคะก็คือโหลดแอป Google Classroom มานะคะแล้วก็ใช้อีเมลและรหัสผ่านของนักเรียนนะคะลงชื่อเข้าใช้แล้วก็มาดูนะคะก็คือมาดูตรงเนี้ยค่ะว่างานตรงเนี้ยลูกเราส่งหรือยังนะคะอันไหนที่ยังค้างส่งให้รีบทำส่งซะนะคะแล้วก็จะมีสถานะบอกด้วยว่าหมดเขตการส่งหรือยังนะคะก็ฝากทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะคะว่าถ้าเรานะคะ เรียนอยู่ในยุคของสถานการณ์แบบนี้นะคะในสถานการณ์ที่เราจะต้องเรียนแบบออนไลน์นะคะเรื่องของการใช้อีเมล นะจะต้องมีนะคะใครที่ยังไม่มียังไม่ได้เข้าร่วมชั้นเรียนก็ขอให้สมัครและรีบเข้ามาร่วมชั้นเรียนด้วยนะคะเอาวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณค่ะสวัสดีค่ะ